นี่ before นะคะ เรามาดู after ทีนึง นี่ after แล้วนะคะเมื่อกี้ before
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน เป็นวัน Loykrathong ของปี 2566 นะคะ
เราจำปีได้นะคะ
เราจะพาไปลอยกระทงกันนะคะ
ไปค่ะ ลอยกระทงกันค่ะ ค่ะวันนี้มาในแบบชุดไทยนะคะ สวยงาม แล้วก็มาหาซื้อกระทงค่ะ ตอนนี้เราอยู่สวนเบญจกิตินะคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญละจะส่งให้เราสุขใจ บุญละจะส่งให้เราสุขใจ